สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ท็อปนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวบุหรี่นอกนะครับ เราพบกันแบบนี้เรื่อยๆและผมก็จะทำแบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับ ถ้าผมหาบุหรี่หรือเป็นไงโทษนะครับ เพิ่งตื่นแล้วทำเลย <laughs> ขออภัยครับ พอดีตรงนี้ผมจะหาบุหรี่มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมหาตัวไหนมาได้ผมก็จะทำเป็นคลิป แล้วก็จะบอกว่าบุหรี่แต่ละตัวเป็นยังไงเป็นแบบไหน ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมเพื่อกดติดตามผม ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ผมได้ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็บอกก่อนเลยนะครับ บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทุกท่านเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงครับ พอดีมีหลายคอมเมนต์ผมก็พูดแทบจะทุกคลิปเหมือนกัน ว่าพี่บุหรี่ในเซเว่นตัวนี้เป็นยังไงบุหรี่ในเซเว่นตัวนี้เป็นยังไงผมบอกก่อนเลยนะครับ คุณเดินไปซื้อได้เลย แล้วคุณมาบอกผมก็ได้ว่าบุหรี่ในเซเว่นเป็นยังไง อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ เพราะว่าผมให้เหตุผลว่าบุหรี่ในเซเว่นหรือตามร้านค้าทั่วไปเนี่ย คุณก็เดินไปซื้อได้ ไม่ต้องเป็นผมหรอก ผมไม่ต้องมารีวิวเลยด้วยซ้ำไป คุณเดินไปซื้อก็จบแล้ว ว่าเอ้ยตัวนี้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องถามผมก็ได้ แค่นั้นเองง่ายๆ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คือผมตั้งใจจะทำเหมือนกัน แต่ว่า ผมขอทำบุหรี่นอกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ก่อน แล้วเดี๋ยวถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็กลับจะกลับมาทำบุหรี่ไทย ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำให้ เดี๋ยวผมจะทำให้ครับ แต่ว่าต้องขอเวลานิดนึง ผมขอทำบุหรี่นอก ตรงนี้ให้มัน ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนละกันนะครับ โอเคนะ วันนี้เราก็มารีวิวบุหรี่นอกตัวนี้ครับ ตัวนี้มีชื่อว่าแพลตินัมครับผม เป็น Platinum Super Slim ครับผม ตัวนี้เป็น Platinum Seven Cool น่าจะเป็นตระกูลเม็ดบีบ Super Slim เม็ดบีบนะครับตัวนี้ อุ้ยโทษครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Super Slim แบบมีเม็ดบีบ ก็กล่องปกติครับไม่มีอะไร ตัวนี้ แบรนด์แบรนด์สวิตเซอร์แลนด์ครับ เขียนชัดเจนมาก ตรงนี้ครับ ของสวิตเซอร์แลนด์ครับ มี tar นะครับ สี่ มิลลิกรัม นิโคติน ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัมครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ Platinum Seven Cool เข้ามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง หาที่แกะไม่เจอ ผมหาเจอนะแต่เขาเหมือนเขาซีลแน่นมากอะ่ะ เนี่ยผมหาเจอแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย แต่มันซีลแน่นมากเลยตัวเนี้ย โอ้ อ่ะโอเค ต้องใช้เล็บขูดออกมาครับ ซีลแน่นจริงครับ นี่ครับ โอ้เขาซีลแน่นจริง นี่ครับข้างในก็ไม่มีอะไรครับฟอยล์สีเงินปกติ โอ้ทำตัวสวยดีครับเป็นสีฟ้าขาวแบบมีเม็ดบีบเห็นไหมครับ ฟ้าขาวขอโทษนะครับ อากาศร้อนมากร้อนมากเหงื่อผมไหลไม่หยุดเลยเนี่ย นี่ครับ เป็นแบบมีเม็ดบีบ super slim แบบยาวนะครับนี่ครับสวยดีครับทำสวยดี เขาทำเป็นสีเงินเงินสีฟ้าขาวแล้วมีเม็ดบีบ มาดูรสชาติกันดีกว่าครับว่าเป็นไง ตัวนี้ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับน่าจะเป็นสไตล์เย็นอย่างเดียว กลิ่นใบยาโอเคครับ นี่ครับก็มีเม็ดบีบเห็นไหมครับก็บีบปกติอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นเม็ดบีบนะครับอย่าบีบอย่างนี้นะเนี่ยบีบอย่างเงี้ยอย่าใช้นิ้วอย่างเงี้ยใช้ปลายเล็บของคุณเนี่ย กดไป เนี่ยอย่างเงี้ยครับมันจะง่ายกว่าแล้วตัวก้นกรองเนี่ยมันจะไม่เสียหายคือเวลาสูบอ่ะมันก็จะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขยี้ครับบีบเสร็จแล้วขยี้อย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเม็ดบีบเนี่ยมันไม่ใช่ผงนะครับมันไม่ใช่ผงมันไม่ใช่ฝุ่นมันไม่ได้อะไรมันคือน้ำมันเม็ดบีบเนี่ยมันคือผสมกับน้ำมันแล้วก็กลิ่นแล้วก็ความเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันผสมเข้าไปประมาณนั้นครับพอขยี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ากับก้นกรองแล้วมันจะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่าเนี่ยครับผมขยี้เสร็จแล้วก็มาดูครับว่ารสชาติเขาเป็นยังไง โอ้ขออภัยครับร้อนจริงๆ บอกได้คำเดียวว่า very good ใครต้องการความเย็นแบบ super slim หรือเป็น สาวๆหรือว่าเป็นสาวประเภทหนึ่งหรือสาวประเภทสองหรือประเภทไหนก็แล้วแต่ผมแนะนำเลยครับว่า คุณจะได้รับความเย็นชัดเจนมาก เป็น super slim แล้วมีความแรงกำลังพอดีไม่แรงมากแต่ความเย็นนี้เย็นเย็นจับใจเลย เย็นติดปากอะครับ โอ้ ดีครับ เย็นเลย โอเคเลยอ่ะ Platinum Cool Super Slim เนี่ยครับ โอเคเลย ใบยาดี กลิ่นบุหรี่โอเค ควันโอเค ความเย็น very good ถือว่าผ่านครับ ตัวนี้ดีเลย Super Slim เนี่ยครับ ควันโอเค กลิ่นโอเค ความเย็นสุดยอด ถือว่าดีเลยในบุหรี่ Super Slim เพราะบางทีผมต้องบอกก่อนว่าบุหรี่ Super Slim ก็มีเยอะนะ ก็หลายตัว แล้วก็ <coughs> มีดีหลายตัว เขาก็จะดีกันไปของคนละแบบ แต่ตัวเนี้ย เป็นบุหรี่ที่ ผมจะบอกว่าไงดีอะเป็นบุหรี่ที่สูบแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเต็มอะครับ แบบว่าสูบแล้วเฮ้ยมันมันโอเค มันเข้าไปได้เยอะหรือความรู้สึกมันดีกว่าอะไรประมาณนี้ในความคิดผมนะ แต่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่เรื่องความเย็นผมมั่นใจว่าตัวเนี้ยโอเคครับ เย็นครับ ดีเลย ดีครับ เวลาสูบเข้าไปเต็มๆเนี่ย ซื้อเข้าไปได้เต็มๆเลย ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันโอเคนะ และความเย็นเย็นติดปากนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเย็นติดปากเนี่ย เป็นกลิ่นเมนทอลชัดเจนมาก ดีครับ ก็พูดได้คำเดียวว่าดี Platinum Cool หนึ่งเม็ดบีบครับผม Super Slim เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ